ถ้าให้นึกถึงวงดนตรีที่มีกัน สาม คนเล่นกัน สาม ชิ้น แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในบ้านเราเนี่ย หลายคนคงนึกถึงวงดนตรีอย่างโลโซถูกไหมครับ แต่ในคอนเทนต์นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวงดนตรีที่มีชื่อว่าลาบานูน พวกเขามีความน่าสนใจมากครับ แต่เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง วงอย่างลาบานูนเนี่ยมีชื่อเสียงมาตั้งแต่อัลบั้มแรกครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้านับจากวันที่คลิปนี้ on ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเขาอยู่ในวงการเพลงมาแล้วราวๆสัก ยี่สิบเจ็ด ปีได้ สิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเขาเป็นวงดนตรีชื่อดัง ไม่ใช่ดังพันกรนะ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่เล่นมุกนี้ลาบานูนเนี่ยสามารถทำยอดขายสตูดิโออัลบั้ม สาม ชุดแรกได้เกิน หนึ่ง ล้านก๊อปปี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอโลกเข้าสู่ยุคสตรีมมิ่ง ลาบานูนก็ยังคงทำสถิติอยู่เหมือนเดิมครับ โดยพวกเขามียอดรับชมมิวสิกวิดีโอเนี่ยรวมๆกันแล้วก็หลายพันล้านวิวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ครับ เอาเพลงที่มียอดวิวเยอะที่สุดก็แล้วกันนะครับ เชือกวิเศษ เพลงนี้มียอดรับชมอยู่ที่ราวๆ ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านวิว โคตรเยอะเลยอะตามมาด้วยเพลงอย่างแพ้ทาง ยอดรับชมของแพ้ทางเนี่ย สี่ร้อยหกสิบสอง ล้านวิวไปแล้ว อีกเพลงครับ ใจกลางเมือง เพลงนี้ก็ สามร้อยสี่สิบแปด ล้านวิว เพลงอย่างชั้นคง สองร้อยสามสิบห้า ล้านวิว ดอกฟ้านี่ก็ร้อยล้านวิว รักคนผิดก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านวิว เยอะแยะมากมายครับ เพลงของพวกเขารวมกันเนี่ยมียอดรับชมหลายพันล้านวิว ลาบานูนเป็นวงที่มีชื่อเสียงมากๆในบ้านเรา Music Festival ก็มีลาบานูน งานประจำจังหวัดก็มีลาบานูน เพลงก็ฮิต ยอดขายก็ดี สมาชิกทั้ง สาม คนก็อยู่ครบ Performance ในการโชว์ก็ดี แฟนเพลงก็เยอะครับ รอ support พวกเขาอยู่แล้ว และอย่างที่บอกในตอนต้นครับ พวกเขาอยู่ในวงการเพลงมาแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีถ้านับอายุของคนที่ฟังลาบานูนตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้พวกเขาก็น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปีไปแล้วครับ ผมยังคงมีเรื่องราวต่างๆอยู่ภายในโพสต์ของช่อง ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดติดตามกันละกัน มีใครเป็นแฟนเพลงของวงอย่างลาบานูนบ้างไหมครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกเราตรงช่องคอมเมนต์ครับ